ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่ นี่ครับมื้อนี้สิส่งของหลังจากที่ไปกรุงเทพไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลศิริราชมาเนาะครับ ไปตรวจสุขภาพมาแล้วนะครับก็เลยมาเฮ็ดของ สิส่งมื้อนี้แหละครับเบิ่งเนี่ยพี่น้องเฮ็ดแทบเป็นแทบตาย ก็เลยสิเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับมันหลายหลายนี่เจ้าหน้าที่ไปทางไปรษณีย์ครับบัดดีไหมนะครับบัดดีนะครับโอ้ยมีแต่คนรอๆเพราะว่ามันหลายหลายก็เลยให้ เรียกรถนี่ครับเรียกรถบริการของทางไปรษณีย์เขาเจ้าเขาเจ้ารับบริการได้ครับผู้ใดมีหยังก็เรียกได้นะครับ นี่พ่อใหญ่อ้วน มื้อนี้ก็ขึ้นรถนี่แหละเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งสักก่อนเบิ้งสักก่อน ไปใส่แน่ สองชั้นชั้นหักสองข้างไปประจวบอ่ะตัวนี้ไปประจวบตัวนี้ไปชลบุรี นกกวักอันนี้สาวสาวก็ไปชลบุรีคือกันอันนี้นกกวักข้างเดียว ไปพิจิตรอันนี้ไปนครราชสีมานกกวักคือกันครับ อันนี้ไปไสนี่นครศรีธรรมราช อันนี้ไปขอนแก่น อันนี้ไปปราจีน อันนั้นไปศรีสะเกษอันนั้นไปอุดรสองอันนั้นเอาขึ้นเลยครับไล่ขึ้นไปรถ นี่ครับมันหลาย
มันก็เป็นไปเที่ยงขึ้นอยู่
นี่ครับกำลังสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับเพิ่นขนแล้วล่ะให้เพิ่นขนไปเลย อันนี้ไป น่าน อันนี้นครศรีทางไปพิษณุโลกอันนี้ไปสมุทรสาครอันนี้กระบี่ อันนี้ก็สองชานไปสุราษฎร์ อันนี้ไปชลบุรีนะครับ อันนี้ไปกรุงเทพ อันนี้ไปภูเก็ต อันนี้สองชานบวกสาวไปสุราษฎร์อันนี้ไปนนทบุรีนะครับนี่ครับ ทั้งหมดกับประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับนี่ครับ เริ่มขึ้นแล้ว
ตรงนี้ดีนะ น้ำก็ขวด น้ำบ่เย็นบ่ได้แช่น้ำเป็นขวด ปิดฝา
โอ้มือนี้เขาบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายหยังเด่นพูดถึง
ตั้งแต่ตีสามสิบ่เฮ็ด
ตั้งแต่ตีสามของวันอาทิตย์
เอา
แล้วก็ มามื้อเช้านี่อีก
อืมครับ
ได้ยี่สิบกว่าตัว <laughs> ยางกัด
เฮ็ดผู้เดียวมันหน่อยๆเนาะ
ผู้เดียว เออ
งานฝีมือพร้อมเด้นี่
ว้ายก็ลองเบิ่งซะแล้ว <laughs> เนี่ยครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทั้งไปรษณีย์ไทยเนาะที่เขาเจ้าบริการให้ มันฝนตกน้ำครับมื้อนี้ฝนตกมาสองมื้อสามมื้อแล้วตกอย่างบ่แห้งดอกแต่ว่าก็บ่เซา รถพ่อใหญ่อ้วนบ่พอใส่ แม่นหยังเลยให้ปิวแว่นออก เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเขาบ่ทันได้ติดตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาก่อน เอ้าวางไว้ซื่อๆทีแล้วนี่ โอ้ย
บ่าวหลาย
ว้าวครับ เฝ้าจนเฝ้าจนเบลอแล้วเนาะมันหลายหลายไหม นี่ครับ
ไงต้น
อันนั้นสองชานบวกสาว กล้องที่เขาไปเอา เขาไปกรุงเทพเขากล้องนี่มาเออ
โอ้ยยุคเก็บ
ไปเบิ้งพี่น้องเต็มรถบ่ โอ้เต็มอยู่ดิ นู่นครับ
นี่คือไทย
เหลืออีกอันเดียว เต็มพอดี เอาละบาทนี่
เอายืนยืนวัดสิให้ลูกหัวหน้าบอกให้ลูกนี่ว่า
<laughs> ขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะนี่ครับเจอกันไหมครับเจอกันไหมมือหนากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนด้วยครับสวัสดีครับ เอาบี้ท้ายนี้เนี่ย